นี่เอ
ขอชูมือหน่อยค่ะหนูแดงอ่ามาแล้วนะคะ
ง โอ้จำไม่ได้เลย
สวยมากเลยจำไม่ได้เลยนะคะ
วันนี้จะมาเล่านิทานอะไรให้เราฟังหรือเปล่า
ก็ว่าเดี๋ยวเราจะต้องคอยติดตามนะ
อ่ามีใครอีก มีใครอีก
นอกจากนี้นะคะมีนางสาวพรทิวาแซ่เตียวนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ทับ4ค่ะ
อ๋อ ต่อไปนะครับนางสาวราตรีกสิกิจพงษ์พันธ์นักเรียนชั้นม6ทับสาม
ค่ะ และตามมาด้วยนางสาววาสนาตะโกคุมนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ทับ3เช่นเดียวกันเลยค่ะ
ครับผมนางสาวนฤมลห้วยของทองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ทับสามเช่นเดียวกัน
ค่ะ และนางสาวธิดาพรวิเชียรรัตนพงศ์ค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ทับ2ค่ะ
นางสาวปานิดา ใช่ไหมนางสาวปานิดานันดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ทับ5
และนางสาวพลนิชาพันจันทร์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ทับ5ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับ ปิดท้ายด้วยนางสาวเนตาชัยนานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6 ทับ 5ดูสาววันนี้
มาในชุด ว้าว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  ว้าวว้าวนี่รู้สึกว่าทีมนี้นะคะ
สง
คัดสรรมาอย่างดีเลยนะคะ
สงสารสนามเหลือเกิน <laughs> อ่ะ มาดูกัน
ค่ะ อ๋อของ
เอามีไม้ด้วยใช้ไม้ด้วยอ่ะดาวครับเสียงตบมือหน่อย
ค่ะพี่ทำแล้วกลับบ้านซอยไม่เห็นหน้าเลยเด้อ
เด้อเด้อเด้อ
โอเคค่ะ คุณแม่คะแค่นี้นะคะเออ
การแสดงชุดนี้นะคะ เป็นการแสดงที่ทางโรงเรียนได้จัดให้อย่างพิเศษนะคะ เพื่อเป็นการนะคะส่งเสริมด้านสุขลักษณะนิสัยสุขภาพของนักเรียนค่ะ
หนูดาเป็นลูกสาวจบจบชั้นม .6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไรขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวและดาวเด่นมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัยเพื่อนที่คณะหรือดาวซื่อๆนะคะ
โอ้ยสบายซะ
เสมอไม่ได้กลัวกลับมาที่ทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ ไปอยู่บ้านป่ากับดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ ชาวบ้านก็ได้การศึกษากินแต่ปลาร้าที่พาสเจอร์ไรกินกบกินอึ่งกินแย้ไม่ใช่หนูไม่ใช่ปลอมดักแด้กินไม่แต่กูจีที่อยู่ในกองขี้ควายอื้อกินเข้าไปได้ไงอ่ะ หนุ่มๆมีแต่ซุ่มโลโซมาแล้วข่าวรถโทซิ่งมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนหนุ่มมอกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟบีเอ็มรุ่นใหม่ลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆอะดาวชอบสตริงโฟร์มดกับไหม อยากไปเมืองทองธานี ดูอะคาเดมี่แฟนตาเชีย ก็มันจะเสียงอีสานนกนกไปไฟขมอลูกแพรงเนี้ยหมอลำหมอลำ